ต้นไม้ต้นนี้มีชื่อพื้นเมืองว่าขี้เหล็ก สามารถเรียกในชื่อวิทยาศาสตร์ได้คือ Senna siamii และมีชื่อวงศ์เรียกว่า Leguminosae Caesalpinioideae มีลักษณะวิสัยเป็นไม้ยืนต้น สามารถพบตรงข้ามตึกสำนักศิลปะและวัฒนธรรม อยู่ในบ้านพักอาจารย์มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต มีลักษณะเด่นของพืชคือแตกกิ่งเป็นก้านพุ่มแคบ เปลือกต้นสีน้ำตาล แตกเป็นร่องตื้นๆ ใบเป็นใบประกอบแบบขนนกออกเรียงสลับ ส่วนปลายใบจะเว้าตื้นๆ โคนใบมน ขอบใบเรียบ แผ่นใบเรียบ สีเขียว ก้านใบร่วมสีแดงน้ำตาล ดอกออกเป็นช่อแบบช่อแยกแขนงที่ปลายกิ่ง ดอกจะเป็นสีเหลือง กลีบเลี้ยงกลม มี 3-4 กลีบ ปลายมน กลีบดอกมี 5 กลีบ ปลายมน โคนเรียว หลุดร่วงง่าย ก้านจะร่วงง่าย และเกสรเพศผู้ก็จะมีหลายอัน ผลจะเป็นฝักแบบยาว หนา แล้วก็สีน้ำตาล จะมีเมล็ดได้หลายเมล็ดค่ะ